สุนัขของทีม K9 USAR ทั้งหมดนะครับต้องเป็นสุนัขที่ผ่านการสอบนะครับจาก IRO นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรมาตรฐานสากลนะครับ คราวนี้เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยบางตัวอาจจะได้รับการฝึกในชั้นสูงขึ้นมาอีกหลาย ๆ เรื่องครับเช่นช่วยเหลือคนจมน้ำได้ค้นหาในทางน้ำได้นั้นก็บางตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานทุกตัวเนี่ยก็สามารถจะค้นหาทั้งพื้นที่เปิดนะครับพื้นที่เปิดโล่งแล้วก็พื้นที่ที่เป็นซากปรักหักพังเนี่ยได้ K9 USAR Thailand ก็ทำงานภายใต้ USAR Thailand นะครับ ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภารกิจการค้นหา ผู้ประสบภัยในเขตอุโมงค์รถไฟฟ้าความเร็วสูงถล่มเนี่ยเราก็ได้รับแจ้งจากทาง USAR ว่าให้ส่งทีมสุนัขกู้ภัยเนี่ยเข้าสนับสนุนในเรื่องการค้นหานะครับ ในวันแรกเนี่ยเราก็ส่งสุนัขไปจำนวนหลายทีมด้วยกันทีมหนึ่งหมายถึงว่าผู้บังคับสุนัขหนึ่งกับสุนัขหนึ่งตัวนะครับพอเข้าไปปั๊บก็ใช้เวลาตามที่กำหนดให้ก็คือภายใน10 นาทีนั้นนะครับก็ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จนะครับเราก็ สามารถที่ระบุตำแหน่งของผู้ประสบภัยเนี่ยได้ แล้วหลังจากนั้นก็ทางบพ.ก็ใช้เครื่องมือ Light Detector นะครับสแกนก็ตรงกันจึงเป็นที่มาของการเข้าไปครับเข้าไปถึงตัวผู้ประสบภัย แล้วก็หลังจากนั้นอีกวันถัดมานะครับก็ได้รับคำร้องนะครับจากทาง USAR ให้เข้าไปอีก ครั้งที่2นี่ก็พาสุนัขเข้าไปอีกประมาณ4 ทีม 5 ทีมครับแล้วก็ทีมที่เข้าไปทำงานก็คือผลัดแรกเนี่ย3ทีมนะครับก็ประกอบด้วยบรูโน่สมหญิงแล้วก็ตัวเล็กนะครับส่งบรูโน่เข้าไปก่อนนะครับก็ยืนยันตำแหน่ง ได้ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็ยืนยันตำแหน่งเดียวกันกับที่ตัวแรกยืนยันนะครับก็จึงเป็นที่มาของการเอาเครื่องไปสแกนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ พบว่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วก็เข้าไปถึงผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วในเวลาต่อมาแล้วก็พบอีกสองท่านนะครับซึ่งเป็นผู้ประสบภัยติดอยู่บริเวณที่สุนัขค้นหาเนี่ยได้ระบุตำแหน่ง การค้นหาในกรณีอุโมงค์ ถล่มเนี่ยอันนี้ถือเป็นครั้งแรกนะครับ ภาวะที่ เรื่องของอากาศนะครับเรื่องของความกดดันในพื้นที่ แล้วก็ความเสี่ยงสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยแรกๆเลยที่เราจะต้องประเมินกันให้มากๆครับแต่ว่าทีม USAR ใหญ่เนี่ยเรามีประสบการณ์เรื่องนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้เวลาในการประเมินความเสี่ยงจนกระทั่งสุดท้ายแล้วมั่นใจว่าก็เสี่ยงน้อยลงละเราก็เข้าไปทำงาน ในภาวะนั้นก็ยังมีหินที่ยังร่วงหล่นลงมาอยู่เป็นระยะนะครับแต่สุนัข เราเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คือด้วยความที่เขาก็ได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับก็ทำงานได้แล้วก็ผู้บังคับสุนัขก็ยังจะมีทีม USAR นะครับจากปภ.เนี่ยคอย backup อยู่ด้วยก็ทางด้านความปลอดภัยก็เตรียมพร้อมนะครับรวมทั้ง medic team เนี่ยก็จะ มีตัวกระเป๋านะครับกระเป๋าออกซิเจนก็เตรียมไว้ตลอดเวลาเตรียมพร้อมให้กับสุนัขด้วย ให้ทั้งคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทีมนี้ก็ standby ให้การช่วยเหลือได้กรณีฉุกเฉินจริงๆกับทีมกู้ภัยนะครับอันนี้ก็จึงเป็นที่มาของการที่จะบอกว่าแตกต่างกับงานที่ผ่านมาถ้าถามว่าแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรกับกรณีที่ตุรกีแผ่นดินไหวแน่นอนแหละครับมันคนละบริบทกันเลยนะครับพื้นที่การทำงานก็คนละแบบกันอันนี้มันเป็นพื้นที่ที่เข้าไปลึกถึง กิโลตั้ง 1,600 เมตรกว่านะครับแล้วก็ข้างในก็สถานการณ์ตรงนั้นมันก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาคือทีม K9 USAR เนี่ยต้องฝึกอยู่ตลอดนะครับฝึกทั้งผู้บังคับสุนัขทีมด้วยนะแล้วก็ตัวสุนัขเองครับอย่างเช่นอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีการฝึกค้นหาผู้ประสบภัยที่แบบมีชีวิต แล้วก็สูญเสียไปแล้วครับไม่มีชีวิตในเวลาเดียวกันในครั้งเดียวกันที่ส่งสุนัขขึ้นไปก็หาทั้งคนที่เสียชีวิตแล้วและคนมีชีวิตอยู่ พร้อมกันเลยในการส่งสัญญาณของเขาไม่เหมือนกันต้องสร้างจนกระทั่งเกิดความคุ้นเคยอ่านพฤติกรรมอ่านภาษาร่างกายแต่ละคนออกระหว่างผู้บังคับสุนัขกับสุนัข บุคลิกของสุนัข K9 แต่ละตัวก็แตกต่างกันไปครับ ก็บางตัวก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับการเล่นก็ไม่เหมือนกันนะครับการฝึกเทคนิคการฝึกก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างสีนวลเนี่ยก็เป็น
สีนวล
<laughs> High speed
สีนวล
พวกความเร็วสูงครับความเร็วสูงครับความเร็วสูงครับก็จะดีดๆหน่อยนะครับนี่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม
เขาแต่ว่าเวลาทำงานก็ มุทะลุหน่อยครับเอาจริงเอาจังกระบงกระเบื้องแตกไม่กระโดดขึ้นกระโจนขึ้นไปเลยฉันไปหาเร็วๆ อันนี้ก็เป็นคนมีความเร็วมากๆนะครับบางตัวก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆประเมินความเสี่ยงไปอันนี้คือดุดัน ไม่ใช่ดุดันครับไปเร็วบางทีก็ร่วง <laughs> ก็มีครับก็แต่ละตัวก็จะมี คุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไปทีนี้ถ้าของรางวัลถึงฝึกหนูยังไงก็ได้มาเลย